บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากกิจกรรมเติมรักเติมใจให้แม่กับไทยเบฟ กับการอนุรักษ์พันธุ์เต่าไทย ความรักความผูกพันของแม่คือสายสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุนี้บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน จึงได้จัดกิจกรรม เติมรักเติมใจให้แม่กับไทยเบฟ ชวนคู่แม่ลูกกว่า หกสิบ คู่ ร่วมเติมเต็มความรักความผูกพันระหว่างแม่ลูก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ฐานทัพเรือสัตหีบ
ปีนี้เป็นปีที่พิเศษ เพราะว่าจะเป็นปีที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนี่ยจะมีพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษานะคะ เราก็เลยได้จัดขยายผลขึ้นโดยที่ว่ามาในโครงการที่พระองค์ท่านอาจจะมีพระราชดำริ หรืออาจจะมีพระราชดำรัสไว้ว่าอยากที่จะให้เกิดโครงการดีๆ
ก็ถือว่าครบเลยทั้งทั้งทั้งลูกทั้งพ่อแม่ ก็ปลูกฝังเด็กให้มีความเมตตาแล้วก็สงสาร แล้วก็มาทราบวงจรชีวิตเต่าทะเลว่ามันเป็นสัตว์ที่น่าอนุรักษ์ไว้เช่นไรนะครับ
โดยกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด แม่ลูกชื่นมื่น ฟื้นชีวิตทะเลไทย นำคู่แม่ลูกที่ได้รับการคัดเลือกจากไทยเบฟ และแฟนเพจ Facebook ร่วมทำกิจกรรมอนุรักษ์พันธุ์เต่าไทย กับกิจกรรมเยี่ยมชมแหล่งอนุบาลเต่าทะเล ณ หน่วยต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง จังหวัดชลบุรี
จริงๆแล้วทุกวันก็ทำได้นะฮะเวลาว่างเมื่อไหร่ก็รวมกันให้หมดแล้วก็ไปเที่ยวกันไปหากิจกรรมดีๆทำร่วมกันก็จะสร้างความสมัครสมานสามัคคีในในครอบครัวได้มากขึ้นนะฮะ
อยากฝากบอกลูกๆทุกคนนะคะว่าแม่แม่แม่ทุกคนรักลูกอยากให้ลูกเป็นเด็กดี
ก็อยากให้ไทยเบฟจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ตลอดไปอะค่ะ
ไทยเบฟขอบันทึก กิจกรรมเติมรักเติมใจให้แม่กับไทยเบฟ กับการอนุรักษ์พันธุ์เต่าไทย เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน